ก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ มีขุนแผนของหลวงพ่อพูน วัด ไผ่ล้อมนะฮะจังหวัดนครปฐมมาให้ทุกท่านได้รับชม นะครับก็ ถือว่าเป็นพระขุนแผนที่ใช้ได้นะฮะมีประสบการณ์มีพุทธคุณ ดีนะครับสำหรับสายเมตตาสาย มหานิยมนะสายค้าขาย ก็ ว่ากันว่ากุมารสมบัติของหลวงพ่อพูนนี้ก็ได้ รับความนิยมนะครับ เนื้อผงนี่ส่วนมากนี่ถ้าเจอนะครับ เจอนี่ ร้อยทั้งร้อยนี่จะไม่ค่อยมีเก๊นะครับผม จะแท้แทบทั้งหมดนะถ้าเป็นเนื้อผงนะครับ นะ แต่ว่า เนื้อที่มีเก๊เห็นเยอะที่สุดก็คือเนื้อ โลหะนะฮะก็คือเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ ลงยาเงินทองนาคนะครับ ของท่านนี่ รุ่นนี้นะครับนี่เก๊เยอะมากนะฮะ ให้ดู ตรงโค้ดด้านหลังนะฮะ จุดตาจุดจ่ายตังที่สำคัญก็คือโค้ดตรงนี้นะครับนี่ คำว่าพูนนะฮะนี่ ต้องเป็นการ ตอกนะครับ คมชัดนะครับถ้าเบอร์มองไม่เห็นนี่อ่านตรงนี้อ่านไม่ออกว่าพูนนี่ เปอร์เซ็นต์เก๊สูงนะฮะแล้วก็ดูหน้ากุมารนะฮะ ดูหน้าขุนแผนนะฮะนี่ จะมีความคมชัดนะฮะ คมชัดลึก นะครับถ้ามาเบอร์บวมบวม เหรียญแอนแอนนะครับให้เราพึง สังเกตเลยนะครับว่า จะเก๊นะครับ เพราะเครื่องขุนแผน กุมาร หลังกุมารสมบัตินี้ยังไม่แรงนะฮะปัจจุบันนี้ในกลุ่มก็ยังเล่นหากันที่7 8 900 พันกว่านิดๆนะครับไม่เกินนี้นะครับสำหรับ ในการอย่างนี้นะครับ ถามว่าเป็นพระ ราคาเบาที่น่าใช้นะครับสำหรับหลวงพ่อพูนนี่ เรียกได้ว่าการเจิมหน้าทองการลงหน้าทองนี่ เรื่องเมตตาค้าขายนี่ เรียกได้ว่าท่านก็ ไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศนะครับถือว่าท่านไม่ธรรมดานะครับในเรื่องเมตตา เนี่ยคาถากุมารท่านก็คือสุนะโลโมนะครับ สุนะโลโมนะมะพะทะนะครับ เงินนี่เห็นไหม ขุนแผนท่านนี่ เรียก เงินเรียกทองนะเป็น เน้นในด้านเมตตามหาเสน่ห์นะ แม้แต่ ท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้วนี่ ญาติโยมก็ยังมาร่วมกันทำบุญก็ยังมาระลึกนึกถึง กิตติคุณของหลวงพ่อนะฮะ วัตถุมงคลของท่านก็ น่าเก็บน่าสะสมทุกรุ่นนะครับสำหรับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม แล้วก็วันนี้ได้ มาให้ท่านได้รับชมนะคู่หนึ่งพอดีนะครับเป็นทั้ง เนื้อโลหะแล้วก็เนื้อผงนะอันนี้ก็เป็นผงฝังตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินก็ติดกาวไว้ที่ด้านล่างนะเป็นเนื้อเขียว เนื้อโลหะก็มีหลายเนื้อเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงิน